สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถเข้าใหม่สวยๆมาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นกระบะสี่ประตูคันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า เกียร์แมนนวลสีเทาดำนะคะรถสวยมือเดียวสภาพเดิมๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้นะคะหน้าล็อกโคเนี่ยขายดีมากๆเป็น สี่ ประตู Prerunner นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของราคานี้ลูกค้าเครดิตดีนะคะ จัดฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ย่อเต็มได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากออกรถนะคะ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ ใครที่สนใจสามารถมาดูรถจริงนะคะ มาทดลองขับได้เลยนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light สวยๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยเดิมแล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาด้วย สีเทาดำนะคะ แม็กอลอยนะคะจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทั้ง สี่ เส้น สเปคตรงรุ่นเลย รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาด ไม่ได้ปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะคะ สภาพรถสวยๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่า ถ้าปรับสภาพอีกนิดนึงนะคะ คือรถพร้อมใช้งานสวยเลย คันนี้ภายในนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ นี้เดี๋ยวเราปรับสภาพขัดทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะคะ เปิดเลขไมล์ให้ดูนิดนึง ไมล์นะคะ ไมล์วิ่งไป หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน รับสายโทรศัพท์เข้าออก ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ สั่งการด้วยเสียงได้ มีหน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ได้หมดนะคะ คันนี้เชื่อม เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้หมดนะคะ เกียร์ แมนนวล สภาพเดิมๆรถมือเดียวนะคะ นี่หัวน็อตไม่มีการโดนไข สีเทาดำต้องบอกเลยว่า สีนี้นะคะ ลูกค้าหาเยอะ สีเทาดำสีสวยมากๆนะคะ เป็นตัว Prerunner รถเพิ่งเข้ามาจอดเลยนะคะ วันนี้ โลโก้รถมาครบหมดนะคะ สองจุดสี่ ตัว E สภาพรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวอันนี้เราปรับสภาพให้ใหม่หมดเลยนะคะทั้งคันเช็คของเหลวช่วงล่างนะคะทำความสะอาดสปาภายในสปาภายนอกนะคะอันนี้คือเวลาลูกค้ารับรถไปนะคะลูกค้าจะได้รถใหม่เหมือนป้ายแดงไปเลยนะคะต้องบอกเลยว่าที่ร้านเราเก็บรายละเอียดรถให้นะคะมาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เครื่องดีเซลนะคะสภาพรถก็เดิมๆนะคะคันหน้าเดิมไม่มีการโดนเปลี่ยนนะคะหัวน็อตอยู่เดิมครบหมดรอยมาร์กสีจากโรงงานอยู่ครบนะคะเครื่องเดิมแน่นอนรอยมาร์ก คิว ซี จากโรงงานนะคะอยู่ครบเพจรถอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบรอยมาร์กสีนะคะอยู่ครบหมดฝากระโปรงเดิมๆนะคะนี่รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยนะคะยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวปรับสภาพให้อีกหน่อยนะคะคือรถจะพร้อมตั้งขายเลยวันนี้มาทำรีวิวให้ดูก่อนเพราะว่าลูกค้าหาเยอะนะคะสำหรับสีเทาเครื่องเดิมนะคะเครื่องไม่มีเยิ้มมีระบบ เอ บี เอส มาครบนะคะรถสวยมากๆสีเทาดำนะคะสีเทาดำตอนนี้หายากนะคะเข้ามาแล้วเข้ามาไวไปไวนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถโอนจองล็อกรถก่อนได้เลยนะคะใครที่กลัวไม่ทันโอนจองมาก่อนได้เลยนะคะใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus ปี สองพันสิบเก้า เกียร์แมนนวลนะคะราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจยังไงนะคะสามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะวันนี้มาทำรีวิวกันให้ดูก่อนนะคะสภาพรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะคะเดี๋ยวรถปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะจะมาทำรีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากลูกค้าทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปนะคะวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ